สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เพลิน Channel พามาชมดอกกุหลาบที่สวนนาไทยทองดีนะคะ มีกุหลาบด้วยกุหลาบหลายสีเลยนะคะ มาดู มาชมบรรยากาศของสวนนาไทยทองดีที่อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ บรรยากาศของ สวนนาไทยทองดีนะคะ ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะแล้วก็เป็น สวน ที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมเยี่ยมชมนะคะ วันนี้มาในช่วงเย็นๆ 4-5 โมงเย็นนะคะ มาดูกุหลาบ เขาปลูกกุหลาบไว้นะคะ ปลูกในพื้นที่เดียวกัน แล้วก็มีกุหลาบหลากสีเลยค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากค่ะ พามาชมดอกไม้อีกแล้ว อุ๊ยดอกนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม สวยสุดๆเลย มีต้นเทียน ด้วยนะคะ อยู่ใน ที่ปลูกกุหลาบนะคะ ตอนนี้เวลา 4:30 นะคะ บ่าย 4:30 โอ้โหกุหลาบสวยงามมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ กุหลาบงามมาก โอ้โหสีโอรสค่ะ สีโอรส ดอกกุหลาบที่สวนนาไทยทองดีนะคะ สวยงามที่สุดเลย ดู ต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะคะเนี่ยกุหลาบ โอ้ดูกุหลาบดอกนี้สิคะคุณผู้ชม ถ้ามองแบบนี้จะเป็นเหมือนประมาณสีน้ำตาลเลยนะคะ ไม่เคยเห็น เดี๋ยวนี้เราจะเห็นกุหลาบหลายสี หลากสายพันธุ์เลยนะคะ อู้ สวย สวยค่ะ สวยงามค่ะคุณผู้ชม นี่บรรยากาศของสวนนาไทยทองดีนะคะอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะคะ ให้บริการร้านกาแฟร้านอาหาร กุหลาบ กุหลาบ สวยงามมาก สวยงามที่สุดเลย นี่สีพาสเทล สีสวยมาก สวยหวาน สวยหวานที่สุดเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ